สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่มีงาน มาฝากกับน้องๆทุกคนที่กำลังหางานอยู่นะครับ มาฝากกับพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานที่กำลังหางานอยู่ วันนี้เห็นป้ายรับสมัครงานไหมเยอะเลย เดี๋ยววันนี้ฮีโร่จะทยอยอ่านให้ดูทีละตำแหน่ง นะครับ ทีละบริษัทนะครับว่ามีตำแหน่งรับสมัครงานอะไรบ้าง รับวุฒิอะไรบ้าง อายุเท่าไหร่ เงินเดือนเป็นยังไงนะครับ สวัสดิการเป็นยังไง มาดูกัน ตำแหน่งแรก บริษัทว่า ฟูจิทูล ซัพพอร์ตนะครับ รับสมัครเป็นพนักงาน ฝ่ายผลิตนะครับ ลักษณะงานปฏิบัติงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ PDR Business ตาม process ที่กำหนดนะครับ คุณสมบัติ รับเป็นเพศชายเท่านั้นนะครับ วุฒิการศึกษาม.6 ปวช ปวส สาขาช่างกลโรงงานเท่านั้นนะครับ อายุ 20-25 ปี สามารถเข้ากะได้ทำ OT ได้ มีประสบการณ์ช่างโรงงานนะครับ มาดูสวัสดิการกัน ค่าจ้างจะเป็น 354 บาทต่อวัน OT 1.5 เท่า เท่ากับ 66.38 บาทต่อชั่วโมงนะครับ OT 2 เท่า เท่ากับ 88 บาท.50 ต่อชั่วโมงนะครับ OT 3 เท่า เท่ากับ 132.75 บาทต่อชั่วโมงนะครับ มีค่าเดินทางให้ 40 บาทต่อวัน เบี้ยขยัน 1,100 บาทต่อเดือน เบี้ยขยันพิเศษทุกๆ 3 เดือน เดือนละ 500 บาทนะครับ ฟรีอาหารกลางวันและอาหาร OT นะครับ สนใจสมัครงานโทรที่ 065 825 5772 นะครับซับ RNK นะครับ เวลาโทรให้โทรตามเบอร์โทรนี้นะ มาดูบริษัทที่ 2 นะครับ บริษัทที่ 2 ชื่อว่า บริษัท ไทยนิปปอนสตีลนะครับ รับสมัครตำแหน่งช่างเชื่อมไฟฟ้า คุณสมบัติรับเป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้นะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีประสบการณ์ด้านช่างเชื่อม มีใบ cer มี gas test นะครับ มีใบผ่านงานทำ OT ได้นะครับ สวัสดิการ รายได้ช่างเชื่อมไฟฟ้า ก็จะเป็น อะไรเนี่ย สวอตบ่ผมอ่านไม่ออกกันนี่สวอต 3G ทับ 4G เท่ากับ 90 ต่อชั่วโมงนะครับ สวอต 6G เท่ากับ 105 ต่อชั่วโมง สวอต 6GR เท่ากับ 110 ต่อชั่วโมงนะครับ รายได้ช่างเชื่อมฝักคอนะครับ ฝักคอ 3G ทับ 4G CO2 เท่ากับ 100 ชั่วโมงนะครับ ฝักคอ 6G CO2 2 CO2 เท่ากับ 110 ชั่วโมงนะครับ ฝักคอ 6G CO2 เท่ากับ 115 ต่อชั่วโมงนะครับ ฝักคอ 6G STT เท่ากับ 120 ต่อชั่วโมง ฝักคอ 6GR SS นะครับเท่ากับ 120 ต่อชั่วโมง ฝักคอ 6GR CO2 เท่ากับ 120 ต่อชั่วโมงนะครับ เชื่อมรากด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะผมไม่เคยทำ ถ้าใครเข้าใจก็โทรมาก็ได้นะครับสนใจสมัครงานโทรมาที่ 0658255 0658255772 นะครับซับ RNK นะครับ ผ่านไป2บริษัท บริษัทที่3บริษัท ทิมพาโน ทองโกรนะครับอยู่นิคมทองโกร ทองโกรก็อยู่ใกล้ๆกันนี่นะใกล้ๆกับนิคมเรานี่แหละติดกันเลย ตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ ลักษณะงานปฏิบัติเกี่ยวกับโปรเจกต์ PDR Business ตาม process ที่กำหนดนะครับ คุณสมบัติอันนี้รับเป็นเพศชายเท่านั้นนะครับ วุฒิการศึกษาม.6 ปวช ปวส สาขาช่างกลโรงงาน เท่านั้นนะครับอายุ 20-25 ปีสามารถเข้ากะทำ OT ได้ มีประสบการณ์ช่างโรงงานมาก่อนนะครับ สวัสดิการก็เป็นค่าจ้าง354 บาทต่อวัน OT 1.5 เท่าก็เท่ากับ 66.38 บาทต่อชั่วโมงนะครับ OT 2 ก็ 88.50 บาทต่อชั่วโมงนะครับ OT 3 เท่ากับ 132.75 บาทต่อชั่วโมงนะครับค่าเดินทาง 40 บาทต่อวันเบี้ยขยัน 1,100 บาทต่อเดือน เบี้ยขยันพิเศษทุกๆ 3 เดือน 500 บาทนะครับฟรีอาหารกลางวันและอาหาร OT นะครับ สนใจสมัครโทรไปที่เบอร์ 0658255772 นะครับซับ RNK นะครับ ตำแหน่งที่ 4 เป็นของ SNC เฟส 3 นะครับ SNC ตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะครับลักษณะงานคือผลิตเกี่ยวกับวัสดุดูดซับเสียงในรถยนต์นะครับ คุณสมบัติรับเป็นเพศชายเท่านั้นนะ วุฒิการศึกษาป.6 ขึ้นไปเนี่ยที่คนถามหาเยอะมากเลย อายุ 21-45 ปีสามารถเข้ากะได้นะครับ สวัสดิการก็จะเป็น ค่าจ้างนะครับ354 บาทต่อวัน ค่ากะ 90 บาทต่อวันค่าอาหาร 35 บาทต่อวันค่ากะดึก 40 บาทต่อวันค่าอาหาร OT 20 บาทต่อวันเบี้ยขยัน 200 300 400 บาทต่อวัน ต่อวันนี่ต่อเดือนวะ ต่อเดือนตัวเว้ย เงินพิเศษ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับเงินเบิกล่วงหน้า 2,000 บาทต่อเดือน สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ ที่เบอร์ 065822 0658255772 ซับ RNK ด้วยกันนะครับ <coughs> เวลาโทรมาก็บอกตำแหน่งให้ถูกบอกบริษัทให้ถูกนะครับว่าเราสนใจบริษัทไหนนะครับ <coughs> บริษัทที่ 5 นะครับ บริษัท SRN เฟสที่ 8 อายุนี่อยู่เฟสที่ 8 นะ อันนี้ ตำแหน่งรับเป็นพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ ลักษณะงานผลิตเกี่ยวกับวัสดุดูดซับเสียงในรถยนต์ อ๋อก็คนละตัว แต่ว่ารับอันเดียวกันนะ อ๋ออันนี้รับวุฒิป .6 อันนี้รับวุฒิม .3 รับเพศชายเท่านั้นนะครับวุฒิการศึกษาม .3 ขึ้นไป อายุ 20 ถึง 30 ปี ส่วนสูง 160 ขึ้นไปสมส่วนนะครับ ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้าสามารถเข้ากะได้ ต้องมีใบขับขี่เท่านั้นพรบรถต้องไม่ขาดนะครับ มาดูสวัสดิการกัน สวัสดิการก็จะมีค่าจ้างให้ 354 บาทต่อวัน ค่ากะ 100 บาทต่อวัน ค่าอาหาร 50 บาทต่อวัน ค่าครองชีพ 1,000 บาทต่อเดือน ค่าอาหาร OT 50 บาทต่อวัน เบี้ยขยัน 500 600 700 บาทต่อวัน ต่อวันบ่ เบี้ยขยันพิเศษ 1,000 บาท 100 บาทต่อเดือน เงินเบิกล่วงหน้า 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0658255772 นะครับซับ RNK นะครับ ตำแหน่งที่ 6 นะครับ นี่ ตำแหน่งที่ 6 เป็นบริษัท ไทยนิปปอนสตีลนะครับ อยู่ที่บางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ ตำแหน่งช่างเชื่อมฝักคอนะครับ คุณสมบัติเป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้นะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีประสบการณ์ด้านช่างเชื่อม มีใบ cer มีการ์ด test นะครับ มีใบผ่านงานทำ OT ได้ สวัสดิการรายได้ช่างประกอบก็ fitter A นะครับ fitter A ก็ 600 บาทต่อวัน fitter B ก็ 500 บาท 520 บาทต่อวันนะครับ Assistant Fitter ก็เท่ากับ 6 464 บาทต่อวันนะครับ เงินเบิกล่วงหน้า 2 ครั้งนะครับ เบิกเงินเบิกรอบแรกเบิก วันที่ 6 ได้เงินวันที่ 7 รอบ 2 เบิกวันที่ 22 ได้เงินวันที่ 23 นะครับ สนใจโทรมาก็ 60658255772 ซับ RNK นะครับ จบแล้ว มาดูเอกสารในการสมัครงานนะครับ ถ้าโทรมาแล้วมีตำแหน่งว่างนะครับ ก็เตรียมเอกสารมาดังนี้นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาวุฒินะครับสำเนาเกณฑ์ทหารสำเนาฉีดวัคซีน เอกสารอื่นๆ ถ้ามีนะครับ รูปถ่าย1ใบ หน้าบัญชีธนาคารกสิกรนะครับ และเอกสารอื่นๆ ถ้ามีนะครับ มีเกี่ยวกับใบผ่านงานเราได้ใบผ่านงานมา เราได้ใบประกาศจากโรงงานอะไรมานะครับ ก็สามารถนำมายื่นให้กับทางบริษัทได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ หลายตำแหน่งเลยวันนี้เอามาฝากกันนะครับ 6 บริษัทเลยนะครับ กับซับของ RNK General Business Group นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ โอเค ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ จงโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ถ้าสนใจให้ลูกหลานมาทำงานก็อย่าลืมแนะนำลูกหลานให้ดูคลิปนี้นะครับ เรียนอะไรจบอะไร อายุเท่าไหร่ ถึงจะทำงานได้เงินเดือนดีๆนะครับ คลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับ สวัสดีครับ